สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง TREC_Rider นะ วันนี้เรามาหาพี่ไม้สกลนครนะครับผม วันนี้เราก็ได้มาสัมผัส MT09 ของพี่ไม้ ก็เป็นครั้งที่2ที่เราได้ลองMT09 นะ รู้สึกว่าเขาปรับโหมดให้เอา standard ยังไงก็ขึ้นชื่อเรื่องของความแรงอยู่แล้วอ่ะสวยมากเลยนะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เด่นๆเลยนี่โช้ค Öhlins อย่างสวย ก็ เดี๋ยวเราจะลอง ขับรถดูนะ ลอง feeling ดูว่าเป็นยังไง แต่คันนี้ก็คือรถของผมพี่ไม้ก็จะลองกัน โอเคนะ ก็เดี๋ยวเราลองขับรถกันเลยดีกว่าครับ นั่งสบายมาก รถเบานะเนี่ย นั่งสบายสุดๆเลย พี่ไม้ก็กำลังลอง รถผมอยู่นะ ก็เข้าไปติดตามช่องไม้สกลนครได้นะครับ ก็อัพคลิปอยู่ทุกวัน แกบอกว่าคลิป แกเยอะมากเอาลงไม่หมดเลย ตอนนี้อยู่เกียร์2คันใหญ่มาก รถผมนี่คันเล็กนิดเดียวไปเลย รถโล่งก็ดูพี่ไม้ครับ <laughs> แรงมากแรงสะใจเลย เสียงสามสูบมันเพราะมากเลยครับเสียงเอกลักษณ์เลยสามสูบคอสเพน คือพี่ไม้เซ็ต โช้คหน้าโช้คหลังใหม่ ไส้ในเขาบอกว่าเป็น Tracer นะของโช้คหน้า มันทำให้ความรู้สึกแบบนุ่มหนึบมาก รถของผมนี่ย้วยเลยต้องไปทำใหม่ละ ไป เซ็ตโช้คใหม่หน้าหลังเลย งบน้อยไม่ซื้อใหม่ <laughs> เล่นอะไรนะ <laughs> Standard 2หน้ามันรู้สึก เบาๆลอยๆเนาะ เวลาขับเร็วๆอ่ะ อืม ก็ขาตั้ง ก็พี่ไม้รีวิวรถผมอยู่นะ <laughs> ก็ โดยรวม รถเป็นรถที่ขับสนุกมากนะ บิดไม่ต้องรอรอบเลย แรงจริง quickshifter นี่เนียนมากเลย เตะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย แต่จะมีช่วงรอบไม่ได้แล้วเข้าเกียร์มัน เข้าเกียร์ไม่ได้เหมือนเกียร์ว่าวปะ ก็ดูพี่ไม้นะเขาทำอะไรกัน <laughs>
เป็นไง
อย่างนี้เลยพี่
ต้อง turn แล้วหรือเปล่าเนี่ย
อยาก turn แล้ว <laughs>